เด็กเป็นผู้ที่จะได้รับช่วงทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากผู้ใหญ่ ดังนั้นเด็กทุกคนจึงสมควรและจำเป็นที่จะต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างถูกต้องเหมาะสม ให้มีศรัทธามั่นคงในคุณงามความดี มีความประพฤติเรียบร้อย สุจริต และมีปัญญา ฉลาด แจ่มใสในเหตุผล พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานในโอกาสปีเด็กสากล วันที่ 1 มกราคม 2522 โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ตั้งอยู่เลขที่ 84 หมู่ 4 ตำบลเมืองฝ้าย อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 264 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 20 คน มีนายโกวิท หานสมบัติ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในระดับก่อนประถมศึกษา มีครูประจำการ 2 คน มีนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 1 คน ปัจจุบันมีนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษาทั้งสิ้น 33 คน ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาระดับประถมวัย ด้วยตระหนักว่าการศึกษาประถมวัยนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ และเป็นรากฐานของการเรียนรู้ในระดับสูงต่อไป การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระดับก่อนประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้ร่วมกันวางแผน และดำเนินการจัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 ให้เด็กอนุบาลเรียนรู้และมีพัฒนาการตามวัย ตรงกับคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของหลักสูตร โดยครอบคลุมผลผลิต กระบวนการ และปัจจัยดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านคุณภาพของเด็ก โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ส่งเสริมให้เด็กได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย อันจะนำไปสู่การพัฒนาทั้ง 4 ด้าน เต็มตามศักยภาพ บรรลุมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของหลักสูตร ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประสบการณ์ ตามกิจกรรมหลัก กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง ปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้มีความปลอดภัย จัดอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ดูแลสุขภาพฟัน ส่งเสริมและพัฒนาการให้เด็กได้พัฒนาศักยภาพ จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนให้สะอาด ปลอดภัย มีห้องน้ำ ห้องส้วม ที่แปรงฟัน เพื่อให้เด็กมีสุขานิสัยที่ดี มีการออกกำลังกาย ฝึกการเคลื่อนไหว เพื่อความแข็งแรงของร่างกาย ทำให้เด็กมีน้ำหนัก ส่วนสูง เป็นไปตามเกณฑ์ของกรมอนามัย พัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ทางโรงเรียนมีการจัดมุมประสบการณ์ เพื่อให้เด็กมีความสุขในการเรียน ร่าเริง สนุกสนาน ยิ้มแย้มแจ่มใส มีการจัดการแสดงร่วมแสดงในวันสำคัญต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง เด็กมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและสิ่งแวดล้อม แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมตามวัย โรงเรียนมีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้เด็กมีจิตใจที่ดีงาม รู้จักการเข้าแถว การต่อคิวรอคอย ถอดรองเท้าถูกที่ เป็นระเบียบ และปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนและห้องเรียนได้ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข พัฒนาการด้านสังคม เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้อย่างเหมาะสมตามวัย มีวินัยในตนเอง รับผิดชอบต่อตนเอง ในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน รับรู้และสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีสัมมาคารวะ รักวัฒนธรรมและความเป็นไทย อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี พัฒนาการด้านสติปัญญา เด็กมีความสามารถในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารได้เหมาะสมตามวัย สนทนา โต้ตอบ และเล่าเรื่องให้ผู้อื่นฟังได้ อ่านเขียนภาพและสัญลักษณ์ได้ตามวัย สามารถสังเกต จำแนก เปรียบเทียบ รูปภาพ จำนวน น้ำหนัก รูปร่าง รูปทรง เวลา การคาดคะเน สามารถคิดแก้ปัญหา และตัดสินใจได้ มีความสามารถในการคิดเชิงเหตุผล ความคิดรวบยอด มีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับปรัชญา หลักการ และเป้าหมายการศึกษาปฐมวัย เหมาะสมกับเด็กและท้องถิ่น มีการประชุมวางแผนดำเนินงาน เพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย เพื่อใช้เป็นแนวทางดำเนินการจัดการศึกษา โดยยึดมาตรฐาน จุดมุ่งหมายของหลักสูตรสถานศึกษาระดับประถมวัย พุทธศักราช 2560 เป็นหลัก และกำหนดตัวบ่งชี้สภาพที่พึงประสงค์ของเด็กปฐมวัย ในแต่ละช่วงอายุ มีคณะกรรมการการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย และนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีคุณภาพและมีความยืดหยุ่น เหมาะสมกับบริบทและสภาพการที่เกิดขึ้นทุกปีการศึกษา การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างวินัยในตนเอง ฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบ สนใจ ใฝ่เรียนรู้ รักธรรมชาติ มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมการทำขนมไทย ค่ายยุวชน รู้ป้องกันตนจากการทุจริต กิจกรรมแม่ปลูกลูกรักษา กิจกรรม BBL กิจกรรมโครงงานคุณธรรม
กิจกรรมจิตศึกษา
การสร้างเสริมให้เด็กมีวินัย และรู้จักหน้าที่ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ผ่านการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การมอบหมายหน้าที่ประจำวัน กิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้เด็กมีวินัย มีความรับผิดชอบ ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน รักท้องถิ่นของตนเอง การพัฒนาสื่อและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยได้ปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้มีความปลอดภัย ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ เอื้อต่อการเรียนในห้องเรียน ได้จัดห้องเรียนโดยมีมุมประสบการณ์ ได้แก่ มุมบล็อก มุมดนตรี มุมหนังสือ มุมบ้าน มุมหมอ มุมแม่ค้า มุมเกมการศึกษา มุมวิทยาศาสตร์ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของเด็กเป็นรายบุคคล มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็ก เด็กกับเด็ก เพื่อให้มีบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ เป็นมิตร และส่งเสริมให้เด็กรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชั้นเรียนได้อย่างดี การจัดระบบการประเมินพัฒนาการของเด็ก โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีการออกแบบแนวทางกระบวนการประเมินพัฒนาการเด็ก เพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ มีระเบียบการประเมินพัฒนาการเด็กที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของครู เด็ก ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพ หลากหลายรูปแบบ จัดทำเอกสารประกอบการประเมินพัฒนาการเด็ก มีการบันทึกผลการประเมินพัฒนาการเด็ก และนำผลไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์ กิจกรรมการเรียนรู้ให้ได้ผลดียิ่งขึ้น ด้านที่ 3 การบริหารและการจัดการศึกษา ภาวะผู้นำของผู้บริหาร โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีผู้บริหารที่มีความเป็นผู้นำในทุกด้าน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าเปลี่ยนแปลง สามารถวินิจฉัย และมอบหมายงานให้แก่บุคลากรในโรงเรียน ปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารจัดการศึกษาโดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษา ใช้หลักการประชาธิปไตยในการบริหารงาน มีคุณธรรม จริยธรรม อุทิศตนในการปฏิบัติงาน สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา มีความสามารถในการแก้ไขปัญหา และได้สนับสนุนด้านต่างๆในโรงเรียน จนทำให้การดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี การพัฒนาองค์กร โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีระบบพัฒนาองค์กร และทำแผนเพื่อใช้พัฒนาการศึกษา มีการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม มีการร่วมประเพณีสำคัญกับชุมชน เช่น กิจกรรมงานทอดกฐิน กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันวิสาขบูชา กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา ประเพณีลอยกระทง กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีสภาพแวดล้อมสวยงาม อาคารสถานที่ทุกแห่งมีความสะอาด มีระบบดูแลความปลอดภัย โรงเรียนมีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการถูกสุขลักษณะ มีการส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการศึกษาดูงาน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาโรงเรียน ทำให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากชุมชนตลอดมา การใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้ดำเนินการจัดหา ผลิต และใช้เทคโนโลยี จัดให้ใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร เพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็ก และการบริหารจัดการงานของสถานศึกษา มีการกำกับติดตาม ประเมินผลการใช้เทคโนโลยี และการสื่อสารเพื่อการศึกษา มีระบบการบำรุงรักษาเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา เพื่อให้ทันสมัย และมีประสิทธิภาพเสมอ อีกทั้งโรงเรียนยังมีเว็บไซต์ Facebook เพื่อสื่อสารกับผู้ปกครองและชุมชนได้อย่างรวดเร็ว การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีระบบการประกันคุณภาพภายใน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน ให้ความร่วมมือในการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ทำให้มีความมั่นใจต่อระบบการบริหารและการจัดการของสถานศึกษา การจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีการจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐาน ครอบคลุมการใช้งาน มีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศให้ทันสมัย ทันต่อการให้บริการ นำข้อมูลและสารสนเทศไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ของเด็ก และการบริหารจัดการของโรงเรียน และมีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับกิจกรรมในโรงเรียน โดยใช้วิธีการที่หลากหลายและน่าสนใจ เช่น เพจ Facebook โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู เว็บไซต์โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ไลน์กลุ่มเครือข่ายผู้ปกครอง เอกสารประชาสัมพันธ์ ด้านที่ 4 การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ครูในสายชั้นประถมวัย ได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ข้อมูลเด็กรายบุคคล ครูออกแบบการจัดประสบการณ์ สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ จัดกิจกรรมให้กับเด็กได้เรียนรู้ เช่น กิจกรรม BBL
กิจกรรมจิตศึกษา
กิจกรรมไฮสโคป กิจกรรมมอนเตสซอรี่ กิจกรรมบูรณาการ การจัดประสบการณ์และการจัดการชั้นเรียน ครูจัดประสบการณ์บูรณาการผ่านการเล่นอย่างหลากหลาย โดยให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 จัดประสบการณ์โดยให้เด็กได้เคลื่อนไหว สำรวจ สังเกต สืบค้น ทดลอง สืบเสาะหาความรู้ คิด โต้ตอบ และแก้ปัญหาด้วยตนเอง จัดประสบการณ์ให้เด็กได้ปฏิบัติกิจกรรมแบบร่วมมือ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับช่วงวัยและอายุ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กได้เรียนรู้จากสื่อและแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน จัดบรรยากาศในห้องเรียน เพื่อเสริมสร้างการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีของเด็กกับผู้อื่น การประเมินพัฒนาการของเด็กในชั้นเรียน ครูประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย ครูวิเคราะห์ข้อมูล และบันทึกข้อมูลพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบ ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน ครูนำข้อมูลการประเมินผลมาปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาเด็กครบทั้ง 4 ด้านอย่างต่อเนื่อง การนำผลประเมินพัฒนาการไปใช้ ครูนำผลการประเมินพัฒนาการใช้ประโยชน์ในการวางแผน จัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพเด็กครบทุกด้าน เด็กได้รับการปรับปรุงวิธีการเรียนรู้ จากผลการประเมินพัฒนาการได้เหมาะสมกับศักยภาพของตนเอง มีการปฐมนิเทศผู้ปกครอง เพื่อชี้แจง ทำความเข้าใจการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน มีการรายงานผลการประเมินพัฒนาการให้ผู้ปกครองรับทราบทุกภาคเรียน และนำผลการประเมินมาใช้เพื่อพัฒนาเด็กต่อไป จากเส้นทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ส่งผลให้เด็กในระดับก่อนประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ และได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ รางวัลเหรียญทองปั้นดินน้ำมัน ระดับกลุ่มโรงเรียน ปีการศึกษา 2560 รางวัลชนะเลิศฟุตบอล 7 คน ระดับอนุบาล ระดับกลุ่มโรงเรียน ปีการศึกษา 2560 รางวัลเหรียญทองปั้นดินน้ำมัน ระดับกลุ่มโรงเรียน ปีการศึกษา 2561 รางวัลเหรียญทองปั้นดินน้ำมัน ระดับกลุ่มโรงเรียน ปีการศึกษา 2562 จากการพัฒนาการศึกษา ทำให้โรงเรียนได้รับความไว้วางใจ และพึงพอใจจากผู้ปกครอง ชุมชน และทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู จึงถือเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อม และเหมาะสมในการสร้างสมาชิกที่ดีให้กับครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติสืบไป